สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยกันด้วยครับ เราจะไม่เกมอินโดมี่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ไอ้ Slap Battle หรอกนะครับ มันเป็น ก็อาจจะคัดลอกกันมามั้ง อ่ะแล้วก็มีผู้เก็บเกี่ยว เอาละมาเล่น แบบคุณภาพ คุณภาพ เฮ้ยผมนี่เบื่อจริงๆคุณภาพแบบ research ว้าว โอเคตอนนี้ต่อเลย เฮ้ยเกิดมายังเฮ้ยเกิดไหนยังเฮ้ยเพื่อน โอเค November อันนี้พี่ชายเขากัดเอ้ยพี่เอ้ยเกิดดิเกิดดิ โอ้ เดี๋ยวเกิดแล้วเกิดแล้ว แล้วเมื่อกี้อะไรโอ้โห เดี๋ยวอะไรกันนั่งเนี่ย โอ้พี่ชาย
You're too
You're too slow มึงอะ you're too slow กูจะจัดการมึง
Too slow.
อย่าเข้า เอ้าตีกูไม่มีอะไร ตบ ทำไงดีดูของไม่มี November มึงขายกันอย่างนี้เลย โอเคโอ้โห เงินกูมันรู้สึกก็จะหายากอยู่นะ700เอามาจากไหนนะเนี่ย ตายก่อน ซึ่ง โห เยเคเดอร์ดากอน เหมือนจะว่าเขาจะปรับให้มันน่าจะน้อยลงนะ ขนมหวาน เจ้าของป้ายขนมหวาน หรือบางอันบางอันแบบบางอันเลยนะก็ไม่สามารถเอาได้เลยอ่ะ หมด season ของมันอ่ะคือแบบต้องเป็น season นั้นอ่ะ season Frozen season Snow นี่ season Snow Fight season egg ฮะเป็น season ที่ Easter egg อีกว่า9 season พวกกูยังไม่หมดเลยนะเพื่อน season ถุงมือ Snow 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 อันไหนวะ snow น่าจะลูกบอลหิมะเลยมั้ง snow นี่ลูกบอลหิมะ น่าจะอันนี้แหละอะไรเล่นต่อได้แล้วมุมกูคงไม่เต็มก่อนแล้วกันนะพี่ชายอย่าเข้าใกล้ผม ผมแค่อยากอยู่สงบและอย่างปลอดภัย มึงหาเรื่องกูก่อนไอ้เหี้ย
You're too slow.
ตบตบตบมามามา
You're too slow.
ดี ดีเฮ้ยมาตบกูเหรอตบกูเหรออะ
You're too slow. Too slow. You're too slow.
เออเหี้ยมัน spawn bot เฮ้ย spawn bot ไอ้เหี้ย อ๋อ เมื่อกี้เป็นรูปภาพเหรอ พี่ชาย ฮะ ว่ากูต้องลงแล้วมันมีคนแก้แค้น พี่ชายมาแล้วพี่ชายพี่ชายพี่ชาย พี่ชายพี่ มาแล้ว พี่ช่วยด้วย ฮะเดี๋ยวบอทเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ยนี่มันตบทีเดียวตาย เฮ้ย เชี่ย spawn bot มาออก กูถึงวิ่งไอ้เหี้ย ถ้า เออวันซีซั่นนี้เออถุงมือซีซั่นอันนี้ไม่ใช่ดิ นี่ถุงมือซีซั่น นี่ไงอยู่ในซีซั่น150เงินกู เออทำไมนะทำไมกันทำไม เงินกูมันรู้สึก เออเงินกูฟาร์มาทั้งหมดหายไปไหน เออขึ้น กูกลัวเป็นโดน เออแม่พี่ชายจนก็บอกเราได้นะ เชื่อ กูเชื่อแล้วว่ามึงจน โนเวมเบอร์มาแต่ไกลเลย พี่ชาย โอ้โหหลุมดำไม่ยังอยู่เลย เนี่ยสิบ โอ้โหได้ถุงมือได้ไงอ่ะ เฮ้ยทำไมตบไม่ได้ฮะตบไม่ได้ What the fuck is that ตบได้แล้วตบได้แล้วตายหาซะไอ้โง่ เฮ้ เฮ้ย ไม่มีทาง no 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 ไม่มีทางนะพี่ชาย no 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 เออ ไปเลย คือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนานนะครับไม่มีอะไรหรอกกูไม่รู้จะทำอะไร เออในการนี้ก็คือการถ่ายคลิป แล้วทุกคนคอมเมนต์ว่าได้ขอกันก็ ทุกคนขอให้ทำคลิปต่อผมก็จะทำแต่ฉันนะ ซึ่งผมก็จะไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย แต่ถ้าทุกคนคอมเมนต์ว่าให้ผมทำคลิปต่อผมอาจจะมีกำลังใจด้วย อ้ออีกอย่างทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นไอ้พวกกูลืมไปแล้ว เอาเพิ่งเอาเก็บแบบ โรเด้ง ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นบางเกมแล้วนะ ไออะไรดีจูเจสึไทเซ็นอะ ล็อกเรียบร้อย ไอ้ดัง สต็อกเก็ตแบตเตอร์กาวยัง ก็ปกติ อันนี้ยังครับ แล้วก็อีกอันที่ไปคือ My Hero ที่ล็อกเรียบร้อย คือหายเลยอะหายไปเลย และนี่อะไรนะ My Hero อ๋อไม่ใช่ My Hero ซึ่งผมก็ไม่สามารถเข้าไปได้ นี่กูนักศึกษาทำยังไงผมก็เข้าไม่ได้หรอกนะ Blox Fruits เออเออไม่มีอะไรหรอกสส่วนอันนี้ไม่ต้องหวังเลยครับพี่ชาย กูเข้าไม่ได้ ถึงจะเข้าได้แม่งกูก็ติดอยู่ดีอะอ่าฮะกูจะไล่ให้เล่นเกมต่อสู้ ทุกคนจะได้เห็นคลิปนี้นะครับ นี่ไออันนี้ ถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์มาเลย ผมจะทำมาให้ ไปแล้วนะครับ XG C XG XC ไปเรียบร้อย